สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาแนะนำสูตรอาหารแบบเมืองๆ แหมแล้วนะครับ แบบจาวเหนือนะครับ วันนี้เราจะทำแก๋งผักขี้เสียดนะครับ หรือผักสีเสียดนะครับ นี่นะครับ ผักสีเสียดนานะครับ ออกต๋ามตุ้งนานะครับ ช่วงนี้นะครับ ก่ำลังมีนะครับ ผักขี้เสียดหรือผักสีเสียดนะครับ ครับ น้ำพริกจะแนะนำนะครับ ตี้ทำน้ำพริกก็คือ พริกแห้งนะครับ เกลือนะครับ กะปิ กระเทียมนะครับ หอมแดง แล้วก็ปลาร้านะครับ ปลาร้าแห้งนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาแก๋งใส่ป๋าแห้งนะครับ กับไข่มดแดงนะครับ ครับ โอเคครับ เราจะโขลกน้ำพริกนะครับ แก๋งผักขี้เสียด หรือผักสีเสียดนะครับ ครับ ใส่ไปเลยนะครับ เกลือนะครับ แห้ง กระเทียม หอมแดงนะครับ หอมแดงใส่เยอะๆ หน่อย ปลาร้าแห้งนะครับ ใส่ไปเลยครับ กะปิก็ใส่ทีหลังนะครับ นี่ครับ เราจะโขลก แก๋งแบบเมืองๆ นะครับ วันนี้แก๋งผักขี้เสียด ออกแห้งหน่อยนะครับ ปลาร้ามันดิบ มันแห้งนะครับ มันเหนียวหน่อยนะครับ โอเคครับ เราจะโขลกไปเรื่อยๆ นะครับ ครับ นี่ใส่กะปินะครับ ละเอียดแล้วใส่กะปิเลยนะครับ โขลกนะครับ ครับ นี่ได้แล้วครับ น้ำพริกแก๋งผักขี้เสียดนะครับ หรือผักสีเสียดนะครับ ออกต๋ามทุ่งนานะครับ เวลาหน้าเกี่ยวข้าว หน้าเก็บข้าวนะครับ หน้าแล้งนี้นะครับ ก็ออก ครับผม อันนี้ได้แล้วครับ ผักขี้เสียดนะครับ เราจะไปแก๋งนะครับ ครับ อันนี้เราตั้งหม้อแล้วนะครับ น้ำพริกใส่นะครับ พริกใส่เลยนะครับ ใส่ เดี๋ยวจะตามด้วยปลาแห้งนะครับ
ก็ดี แล้วมันให้ก็ให้ พัดลมยุงอะ
อ้าวครับ รอน้ำเดือดเนาะ ใส่ป๋าแห้งนะครับ สักครู่นะครับ ครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ป๋าแห้งนะครับ ลงเลยนะครับ ครับ เอาต้มสักกำนะครับ พวกผักสีเสียดหรือผักขี้เสียดนะครับ เดี๋ยวสุกง่ายนะครับ แก๋งแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับ ครับ อันนี้ตามด้วยมดแดงนะครับ ครับ รอแป๊บนึงครับ นี่ครับ ต้มไว้เมินๆ หน่อยนะครับ หื้อป๋ามันเปื่อยหน่อยนะครับ ไว้นานๆ สักแป๊บนะครับ หื้อเนื้อป๋า ป๋าแห้งมันเปื่อยก่อนนะครับ ครับ ผักสีเสียดนี่เอาไปลวกนะครับ กับตำมะม่วงนะครับ ตำมะม่วงนี่จะสุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ผักสีเสียดนานะครับ อยู่ต๋ามตุ้งนาแบบนี้นะครับ จะออกแถวพื้น บรรยากาศนะครับ
เออ เดี๋ยว ลืม มีไข่มดส้มมาใส่
ครับ ทีนี้เราใส่ไข่มดแดงนะครับ <coughs> ถ้าบ่มีไข่มดแดงก็เอามะเขือส้มนะครับ ใส่หื้อหน่อยก็ได้นะครับ ครับ มดแดง
เดี๋ยวเติมป้ออยู่
เดี๋ยวจะเอาผักลงแล้วนะครับ
โฆษณา เดี๋ยวเติมป้อโฆษณา
ครับ ปรุงรสให้หน่อยนะครับ ใส่รสดีไปหน่อยนะครับ เพิ่มน้ำเข้มข้นหน่อยนะครับ หวานสักหน่อย ง่ายๆ นะครับ แกงผักสีเสียด ผักสีเสียดนะครับ ครับ ตอนนี้เราใส่ผักเลยนะครับ ครับ ผักนี่ต้มแป๊บเดียวนะครับ แก๋งแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สุกแล้วนะครับ ผักสีเสียดหรือผักขี้เสียดนะครับ ครับ เดี๋ยวรอนะครับ แล้วท้ายเดี๋ยวเราจะใส่ผงชูรสนะครับ ก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราต้มให้มันผักมันสุกสักหน่อยนะครับ ครับ นี่นะครับ คน คนให้มันผักมันยุบนะครับ ครับ นะครับ แก๋งผักขี้เสียดนะครับ ใส่ป๋าแห้ง ใส่ไข่มดแดงด้วยนะครับ นี่เลยครับ โอ้ น่ากินมากๆ เลยนะครับ ครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ เราใส่ผงชูรสก็จบนะครับ เดี๋ยวตักมาชิมดูนะครับ ครับ ผงชูรสหน่อยนะครับ โอเคครับ เสร็จพิธีแล้วครับผม ปิดแก๊สเลยนะครับ โอเคครับผม แกงผักขี้เสียดหรือผักสีเสียดนะครับ ครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ ผักสีเสียด ผักนี่ครับ ผักขี้เสียด หรือผักสีเสียดนะครับ ลองจิ้มดูนะครับ เวลากินต้องใจ๊มือหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป๋นใยอย่างอี้นะครับ มันจะหลุด เอาแบบนี้นะครับ ฮ้อนเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ จิ้มดูนะครับ มันๆ ดีนะครับ เอาออกขมๆ นิดๆ นะครับ ครับผม ลองมาทำดูนะครับ ง่ายนะครับ โอเคครับผม ได้อยู่ครับ อร่อย ครับ นี่ก็ได้แล้วนะครับ เมนูแก๋งผักขี้เสียดนะครับ หรือผักสีเสียดนะครับ กิ๋นกำนะครับ เอารสชาติขมนิดๆ นะครับ ครับผม นี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ก็เอาของกิ๋นแบบเมืองๆ มาฝากนะครับ ใผเข้ามาติดต๋ามใหม่นะครับ ครับผม ช่วยกดติดตามนะครับ หรือกดซับสไครบ์ให้ตวยนะครับผม ครับผม ชอบบ่ครับ ชอบให้กดไลค์นะครับ ใช่ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดติดตามหรือกดซับสไครบ์ให้ตวยนะครับ ขอบคุณครับ